สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เครื่องเสียงค่าย โปรยูโรเทคนะครับทราบข่าวว่าเป็นของคุณเฮียต๊อกนะครับคุณประคองพุทธโสนะครับมีการเปิด warehouse ใหม่นะครับรองรับการขยายตัวเต็มพิกัดนะครับที่กระทุ่มแบนนะครับกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนี่เองนะครับโปรยูโรเทคนี่ครับผมก็พยายามสืบเสาะค้นหาความเป็นมาเขาเป็นยังไงมีโรงงานที่ไหน ทราบข่าวเขาว่าเขาเป็นผู้นำเข้านะครับเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะผลิตที่ประเทศยักษ์ใหญ่นะครับประเทศจีน รู้สึกว่าจะเป็นบริษัทเดอะอะคูสติกไม่ทราบว่าจะเป็นชื่อแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าผมมีโอกาสก็คงจะต้องมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดู สินค้าตัวที่น่าสนใจของเขานะครับส่วนมากก็ โปรยูโรเทค นี่เราก็จะรู้ในนามของ Power Amp นะครับที่จะค่อนข้างจะรู้กันอย่างกว้างขวางนะครับก็มาเริ่มกันที่ Power Amp ตัวใหญ่ๆของเขานะครับ Class H นี่ก็จะมีMB 880 MB 990 อย่างนี้นะครับตั้งแต่ 2,000 วัตต์ 2,800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับเล่นแบบแรงเลยมาคู่กับตัวเล็กนะครับขับเสียงกลางแหลมนะครับFP นะครับตัวเล็กของเขานี่ก็มี 350 วัตต์ 450 วัตต์นะครับจากนั้นก็มีค่า ClassAB นะครับ ClassAB ในตระกูล MB นะครับ MB ต่างๆนะครับตั้งแต่ 300 วัตต์ถึง 500 วัตต์นะครับ780 วัตต์อะไรประมาณนี้ตัวที่ผมเห็นเป็นเราเป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักกันมากในท้องตลาดเลยนะครับคือซีรีส์โปรตัวนี้นะครับโปร 2,500 กับโปร 4,500 เนี่ยตัวนี้เป็นที่ นิยมกันอย่างสูงเลยนะครับผม ก็ขายไปหลายตัวนะครับก็ใช้ไปหลายตัวนะครับโปร 2,500 ก็คือข้างละ 250 วัตต์แล้วก็โปร 4,500 ก็น่าจะ 450 วัตต์นะครับเจ้า2ตัวนี้เป็นค่อนข้างจะโดดเด่นในท้องตลาดนะครับส่วน4 Channel ของเขาก็มีนะครับตัว 4,600Q กับ 4,800 นะครับรหัส 3 ตัวหลังก็จะเป็นกำลังวัตต์นะครับ4 Channel 600 นะครับ4 Channel 800 นะครับน่าใช้เลยทีเดียวตัวนี้ก็ราคาไม่แพงไม่สูงมากนะครับที่ผมเห็นแล้วก็อยากจะจับต้องเลยนะครับก็เนื้อในเขาก็ 4,800 น่าจะเป็น ClassTD นะครับตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่ผมเคยนำเข้ามานะครับแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งเขาก็จะมีหน้าจอดิจิตอล นะครับสวยงามนะครับสวยงามให้เราดูนะครับ ใน ClassTD เนี่ยเขามีตัวแรงด้วยนะครับตัวแรงที่เกิน800 วัตต์ก็คือ 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์แล้วก็ 2,000 วัตต์นะครับเนี่ยตัว 18,000 BTU กับ 20,000 18,000 Q นะครับกับ 20,000 TD เอาส่วนในด้านของ 1U นะครับ 1U ของ PROEURO TECH เขาก็มีนะครับมีออกมาสู่ท้องตลาดอยู่เหมือนกันนะครับก็มี X 4008 กับ X 3006 นะครับก็ตั้งแต่ 300 วัตต์นะครับมี 300 วัตต์แล้วก็มีตัวหนักๆอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ DS 2005 นะครับกำลังขับอยู่ที่ 2,400 วัตต์ก็รหัสไม่รู้ว่าเขาตั้งกันยังไงนะครับน่าจะอยู่ที่ผู้ผลิตด้วยนะครับส่วนสินค้าอื่นที่มีความนิยมอีกชนิดหนึ่งนะครับของค่ายนี้นะครับของค่ายนี้ก็คือตัวนี้เลยครับPower Mix ครับ Power Mix โดยเฉพาะ Power Mix ตัวนี้ตัวเล็กนะครับเป็นที่นิยมกันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่กำลังขับประมาณ 150 วัตต์ 250 วัตต์นะครับนิยมใช้กันกับ เครื่องเสียงที่เล่นโดยเฉพาะร้านอาหารที่เป็นอะคูสติก folk song พวกนี้นะครับส่วน มิกเซอร์นอกจาก power mix แล้วก็ยังจะมีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ที่ใช้ในงานเครื่องเสียงกลางแจ้งทั่วไปนะครับถ้าไม่ติด กับ สินค้าแบรนด์เนมใหญ่ๆนะครับก็ผมว่ามาใช้แบรนด์เนมที่มันมีราคาลดหลั่นลงมานะครับอย่าง PROEURO TECH นี้ก็น่าใช้เลยทีเดียวซึ่งผมก็ใช้มาเคยใช้มาก็คือรุ่น 16 Channel นะครับ 16 Channel ก็ของเขาก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเลยนะครับก็คือในระดับราคาที่ถูกดีกว่าไปใช้ของปลอมนะครับผมนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับสินค้าพวกลำโพงเขาก็ผลิตนะครับอย่างเช่นลำโพง PS แล้วก็ลำโพง สำหรับ Active ลำโพงนะครับหูหิ้วนะครับที่สำหรับงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็พวกไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยแล้วก็พวกปลั๊กไฟ rack นะครับเขาก็มีนะครับผม เคยใช้อยู่ก็คือไมค์นะครับไมค์นะครับถูกต้องนะครับตามระเบียบกสทช.นะครับนี่ก็คือค่าย PROEURO TECH นะครับแล้วก็พยายามไปสืบเสาะมาให้ FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราได้รู้ได้ทราบนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครสนใจอยากจะรู้เรื่องของบริษัทไหนนะครับขั้นต้นเราจะไปสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เอาไว้เราเติบโตกว่านี้แล้วก็ถึงจะมีการไปถึงแหล่งผลิตนะครับถึงแหล่งข่าวตัวจริงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ